แน่ แน่ ทุจ้าแน่ เฮ็ดหยังอยู่นี่
น่ะทุจ้าป้าป้านานาเลยจ้า
จ้า มากินข้าวจ้า
สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ามื้อนี้เพชรได้ลาบหมู หมกไข่ปลา ขัวแมงกับปลาหมึก
จ้า
มาจ้าพี่น้อง
จ้า
จ้า มากินข้าวนำกันพี่น้อง สวัสดีเด้อครับ มาแซ่บๆนำกัน มาพี่น้อง โอ้ยแมงวันก็หลายคัก ว่าจะหาผ้าเข่ามา ปานมาเอิ่นมากินน้ำ นี่ลาบหมูใส่หนังหลายๆ ต้องโทษเลย
หนังยังอีกอยู่
กินผักก่อน
ลาบหมู แซ่บๆนำกันจ้าพี่น้อง
แกงมันเหรอ เห็นคำใหญ่โพดแค่นเขา เสร็จยังล่ะหนู
นั่นคือช้อน
ปล่อยไข่มดแดงเสี่ยงกินผู้เดียว <laughs> จากผู้อื่นกินน้ำนี่เนาะ แม่นบ่ <laughs> หมกไข่ปลาป๊าดแข็งคัก
เห็นเขาเจ้าย่างขายในบ้านซั่นเด้แมงก็เลยซื้อ
โอ้
คันอยู่ตลาดก็บ่ค่อยซื้อดอกพี่น้อง
เอ้า
เพราะว่าตลาดเพิ่นเอารับมาเนาะ เพิ่นเลี้ยง อันนี้แมงธรรมชาติเฮา
แม่งเลี้ยงได้อยู่
อืม อืม
พี่ซ่อน
มาตอบฝ่ามือคือพ้องว่า
คือบ่ปากของเราเนี่ย อากาศมันร้อนนี่ก็เลย
เขียว
เขียวแอล
โอ้
บ่ได้ทาลิ้นให้ ก็หมกไข่ปลานะ
แม่ พ่อ
ต้องหมกไหมจ้าจ้า
แม่
ฮ้อนๆติ
แม่
จั่งแซ่บ
อันนี้มันแข็ง
แม่
จ้า
แม่
จ้าจ้าจ้า
ทีม
พิม
เขา
เขา เออพิมมันกินข้าว พิมกินข้าวว่าซั่นเด้อ พิมกินข้าว
พูดไปเอิ้นไม้หั่น
เอิ้นไหมเอาเอาไปเอาไป เฮ้ย เอาไปสิน้องงามเด้อ ถือโทรศัพท์แม่ไป ถิ่มลงน้ำ <coughs> เรียบร้อยเลย ขอขอบบุญขอบคุณพี่ๆน้องๆ สิซอยไล่แมงวัน <laughs> บ่ขอบคุณพี่น้องที่ ออเดอร์ ส้มปลาตองมาหลายคัก ก็ รับรองว่าแซ่บ ห่อมื้อคืน
กินจะบ่
กินกับเบียร์ กินกับเบียร์มื้อคืนห่อที่ตาหน่อยเปิดน่ะบ่ทันเป็นนะแม่
บ่
จะมาแขนแล้ว
บ่ทันได้เป็นดอกพี่น้อง
มื้อนี้สิเริ่ม กำลังสิ กำลังแขนไหม
เริ่มเป็น
ก็ฮอดพี่น้องพอดี
ฮอดพี่น้อง พี่น้องก็ใส่ตู้เย็นไว้
มื้ออื่นก็เป็นพอดี หรือพี่น้องแกะซิมเบิ่งก่อนก็ได้
แม่น ถ้ามันแข็งแล้วที่มันบ่ติดใบตองแล้วกินได้เลย
เออ มันสิบ่ติดใบตอง ก็ติด มันสิเป็นก้อนนะ
ผู้ใดมักส้มแหน่ก็เอาไว้อีก ผู้ใดมัก กินเลยก็กินได้เลย
ใส่ตู้เย็นเลยถ้าไปฮอดใส่ตู้เย็น ตั้งแต่กินโดน
บ่ต้องย้านมันเสียเด้อพี่น้อง
เฮ็ดใหม่ๆแล้วก็ส่งไปให้ รับประกันความแซ่บ ผู้ใดสั่งแล้วต้องสั่งอีก
มื้อนี้เพิ่นยังสิเอามาไว้กินกับข้าวอยู่
ลาบหมูลาบหลายโพด ผักเอามาหยัง
มาสู่
บ่เห็นบอกเจ้ากินผัก
ครอบครัวเพิ่นบ่ค่อยกินผักหรอกพี่น้อง
กินอยู่
กินหยังกินบ่หลายบ่ได้กินดุดันกินบ่ได้กินแบบ กินก็กินพอประมาณแหม บ่ได้ว่าตั้งสิหอบเอาแต่ผักเข้าปาก
ผักมันก็มีประโยชน์ พี่น้องก็กินอยู่
บ่ได้ใส่หอมแดง กินก็กินบ่หลาย
ลืมแกะส้มผัก
แมงตับเต่า
แต่หน่อยบ่กินนะแม่
ถ้าคนมักกินอิหยังคือผู้เฒ่า
เอามาให้แต่หน่อยแต่หน่อยยังบ่เอาเลย
แซ่บอ่ะ กบเขียดบ่กินกินแมง
ตาหน่อยข้านแก้ข้านนั่น
บ่แกะแล้วมุมโลด แต่ว่าแมงอันนี้ต้องแกะ
มอมเนี่ย
บ่ มุมบ่ได้ พ่อใหญ่ก็บ่มาส่งน้ำแข็ง แกงใส่หน่อไม้เนาะ เคยแกงแมงใส่หน่อไม้บ่
เคย แกงเคยญี่ปุ่น
แมงตับเต่าแซ่บเว้ย กินบ่ แกะให้
เหม็น
มันเหม็นอีหลีล่ะ
เขาบ่กินจักเที่ยเขาจะว่า มันหมุนดากห้วย
เดี๋ยวนี้สมัยนี้บ่มีควาย
เอ้าผู้สอนลานเขาอ่ะ อ๋อมันแห้งเนาะของเรา ถ้าของเราแห้งก็สิว่านได้คือกันละ แต่ว่าน้ำมันหลาย
เออเสียงนี้เนี่ย
ลาบหมูแต่หน่อยมักมีหนังใส่หนังหลายๆหน่อยมัก
นี่เด็ดก็แย่
ให้มันแดดให้น้ำมันลดก่อน
ทั้งวัน
เขาปลูกซื้อมาแล้ว
ปีนี้เอาให้ได้หลายๆสอบ แล้วใส่ข้าวเจ้า ถามว่า คือบ่ใส่ข้าวเหนียว ส่วนมากกินข้าวเจ้า
ตอนนี้เขากินคาบเดียว
ข้าวเจ้าก็กินคาบเดียวกันล่ะแต่ว่า มันม่อนแขว ข้าวเหนียวเนี่ยแค่ซื้อน้ำยา
เฮ็ดนาลงทุนหลายเด้พี่น้อง
เพชรซื้อข้าวเหนียวเขาซื้อข้าวเหนียวเท่าไหร่
1,500บ่
เพชรซื้อข้าวเหนียว1,500
แต่ว่าก็ต้องเฮ็ด
ซื้อข้าวเปลือกเด้อพี่น้อง ซื้อน้ำยา
เฮาเฮ็ดนาเฮาลงทุนไปเท่าใด
เกือบหมื่นพุ่นแหล้ว
เกี่ยว
เอาเดี๋ยว ไถโหด
ไถหุดกับอันนั้นอันเดียวกัน
ไถเอา
กับปั่น ค่าไถ
ค่าข้าวปลูก เอา ค่าปุ๋ยรองพื้นเอาใหญ่ขึ้นมาเนี่ยค่าปุ๋ยอันนี้
ตัด
ค่าตัด ใบ
ใบ
เอา แล้วก็ ค่าเกี่ยวเพราะว่านา
ค่าปุ๋ยอีก
ไปรถมันลงบ่ได้ ค่าเกี่ยวเอา ค่าขนค่าฟาด คิดเบิ่ง ค่าเหล้าค่าเบียร์
ค่า เขาปลูกกระสอบหนึ่งก็
700
700 ปุ๋ยอีกสอบ800กว่าสองสอบ
2ถึง3 2
สองรองพื้น
2สอบรองพื้นสอบหนึ่งแล้วก็หว่าน ห่วงขอบสอบหนึ่ง
วาง แตกกอก่อน สอบหนึ่งแล้วก็รับร่วงเครื่องหนึ่งสอบเดียวละวางสองเทีย แล้วก็ตัดใบ แล้วตัวไหนตัดเองปีนี้ปีที่แล้วนั่น
คือจะแล้วจ้างน้องแบน เกี่ยวก็จ้าง
เกี่ยวจ้างเด้ เขาเจ้าเหมาเลย2,000แม่นบ่
แล้วก็ ฟาด ขนฟาด
แต่ว่าฟาด
คิดเบิ่ง
เกี่ยวมันได้ดีกว่า
แล้วเม็ดงามพร้อม
มันบ่ได้ผสมแหม
จ้า
เนาะ
จ้า
ถ้าเกี่ยวนี่คือรถเกี่ยวบางเที่ย เขามันค้างแหมพี่น้องเขามันค้างในรถเกี่ยวเขาเจ้าแหมในถังแหม แต่ว่าถ้าเราเกี่ยวเองนี่ได้ล้วนๆแหม
คิดเบิ่ง ซื้อข้าว1,500ค่าเฮ็ดนา
อย่างต่ำ7,000แต่ว่าก็ต้องเฮ็ด
เราก็ต้องเฮ็ดเด้อพี่น้อง
ที่แรกถ้าน้ำถ้า ตาหน่อยบอกว่า ถ้าน้ำมันตกบ่หยุดหลาย ตาหน่อยว่าสิเอาปลามาเลี้ยง ล้อมแผงแยงเอาปลามาเลี้ยง เขาซื้อเอา แต่ว่าเฮ็ดนา
เฮ็ดนาล่ะ ได้ให้พี่ให้น้องเขากินนำ เอ้า มันอีหยัง
กดมา ไปก่อน ตาหน่อยสิได้ไปเอาปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าหนู ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ